สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถกระบะจัดทรงสวยๆมาฝาก1คันนะครับสำหรับ Toyota Tiger นะครับ D4D 2.5 ปี 2002 นะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ จัดทรงลงล้อมางามๆครับ ของแต่งของแถมพอมี ชมเช็คดูรถทดลองขับได้อยู่ครับ อยู่แถววิภาวดีนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆนะครับล้อ 18 นะครับ จัดมางามๆครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ 159,000 บาทนะครับใครที่กำลังหาหรือชอบทรงนี้รุ่นนี้นะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยกันดูนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ จัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านได้เลยครับ รับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์เดิม บางไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารุ่นนี้ทรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปทำเองเก็บเองครับ เช็คจัดให้เรียบร้อยครับ เอาไปใช้งานได้ทันที จัดทรงไว้หล่อๆแล้วนะครับมีครับประมาณนี้นะครับ ชอบสนใจดูรถทดลองขับบ้านใกล้ได้เปรียบนะครับ วิภาวดี สวยๆครับล้อขนาด 18 งามๆครับ ยางดอกลึกใช้กันอีกยาวๆ เช็คชมดูรถทดลองขับครับ กระบะมีครับ มีลอนกระบะสวยๆ หน้าเดิมหลังเดิมกระบะงามๆครับ ท้ายไม่มีโดนครับ หน้าไม่มีโดนครับ ชมเช็คดูได้สภาพดีๆแบบนี้ มีมาไม่บ่อยครับ ถ้าใครกำลังหานะครับ ใช้งานไป 186,000 กิโลเมตรนะครับถ้าชอบนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ของแต่งของแถมพอมีนะครับ เบาะคู่หน้า Recaro นะครับ พวงมาลัย Nardi นะครับ ตัวนี้เอาไปใช้งานกันนะครับ สาย belt takata นะครับ ถ้าออกเสียงอะไรผิดไปก็ขออภัยนะครับ ไม่ค่อยคุ้นนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ จอทัชสกรีนเกียร์ธรรมดาภายในสะอาดสวยๆครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สวยๆสมบูรณ์นะครับ ของแต่งของแถมก็พอจะมีราคาอยู่หลายบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมนะครับ ถ้าใครสนใจทรงนี้รุ่นนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อแต่งเพิ่มเติมเองครับ เขาจัดไว้ให้เรียบร้อย ซื้อไปคันเดียวจบครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ถ้าชอบนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลย สมาชิกบ้านไกล ท่านรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้ครับ รับประกันว่าจัดส่งให้ท่านถึงบ้านได้แน่นอนนะครับลองชมลองเช็คเจรจากันดูนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้า รวมถึงกล้าการันตีการจัดส่งนะครับ สำหรับน้องคนนี้ก็ดูแลสภาพรถให้อย่างงามๆนะครับ ประเด็นคือคัดตั้งแต่รถสวยๆแล้วครับ ใครสนใจนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ คันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องเนียนๆแห้งๆครับ แน่นมากๆครับ ไปเบิ้ลไปเหยียบทดลองขับจนกว่าจะพอใจ แล้วก็จ่ายเงินขับรถกลับบ้านได้เลยครับ 159,000 บาทนะครับ กับรถสวยๆ สภาพงามๆ ทรงดีๆ จัดไปให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ ใครสนใจชอบทรงนี้แนวนี้ถ้าเข้าตาถูกใจนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ มีเบอร์โทรแล้วก็กดคลิกลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพครับ รถสวยครับ ไม่มีโดนชนมาเลยครับ ถ้าท่านชอบนะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยราคากันดูนะครับ ประมาณนี้ครับนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจไม่ต้องคัดเองไม่ต้องส่องเองครับ ผมส่องมาฝากเรียบร้อยแล้วครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้ครับ เนียนๆเดิมๆชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า โทรได้เลย